เปิดยอดเงินที่เบสท์รักษ์วนีย์ คำสิงห์ต้องใช้หนี้ให้พ่อสมรักทุกเดือน เป็นสาวแกร่งแห่งปีเลยก็ว่าได้สำหรับเบสท์รักษ์วนีย์ คำสิงห์วัย ยี่สิบสาม ปี ลูกสาวอดีตนักมวยชื่อดังอย่างสมรักคำสิงห์ แต่มาวันนี้เธอต้องก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว เพื่อดูแลทุกคนในบ้าน หลังจากที่พ่อสมรักต้องล้มละลาย และเจอคดีมากมายและล่าสุดเบสก็ได้เปิดใจผ่านรายการแฉเผยว่า ทุกวันนี้ต้องหาเงินใช้หนี้พ่อเดือนละเกือบหนึ่งล้านบาท ซึ่งยังไม่รวมค่าบ้านค่ารถ และทุกคนในบ้านที่ต้องดูแล ไม่มีเวลามานั่งเครียดเรื่องความรัก แค่หาเงินส่งใช้หนี้ให้พ่อก็หนักแล้ว เดือนหนึ่งต้องจ่ายหนี้เกือบเกือบหนึ่งล้าน เพราะว่าพ่อมีคดีลอตเตอรี่ที่ต้องผ่อน อันนี้ยังไม่รวมกับค่าบ้านค่ารถ ซึ่งต่อเดือนต้องหาเงินจ่ายทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทแต่ก็ยังไม่เคยมีเดือนไหนที่หาไม่ทัน เพราะโชคดีที่มีแฟนคลับน่ารักคอยดู YouTube คอย support คือทุกยอดการกดไลค์กดแชร์ทำให้มีลูกค้าเข้ามาซื้อเรา และเราก็มีเงินจากตรงนี้ ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วย ถามว่าต้องส่งหนี้ให้พ่อเหลืออีกนานไหม เบสบอกว่าอีก สามถึงสี่ ล้าน มดดำบอกว่าใกล้แล้ว แต่เบสก็อธิบายว่าใกล้แล้วในส่วนของกลุ่มที่เขาฟ้อง แต่กลุ่มที่เขายังไม่ฟ้องอีก ซึ่งก็ต้องทยอยจ่ายไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ถามว่าชีวิตเปลี่ยนในวันที่พ่อสมรักล้มละลายจริงไหม เบสบอกว่าจริง วันที่พ่อล้มละลายเราก็เลยเอาเงินได้จาก YouTube มาใช้จ่ายในบ้าน มันก็ทำให้เราต้องขยันมากขึ้น ต้องไปข้างหน้า มีความเป็นผู้นำมากขึ้น เราเลยต้องมาอยู่ตรงนี้ ถ้าพ่อไม่ล้มละลาย ก็อาจจะเป็นแค่เด็กน้อยธรรมดาก็ได้ ตอนนี้ได้เป็นหัวเรือใหญ่ ดูแลครอบครัวทุกคนในบ้าน